ขอบคุณครับ โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะฮะผมเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับจากบ้าน เอ เอส ครับผม สวัสดีคนที่ เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ด้วยนะครับผมก็วันนี้อากาศดีนะครับอากาศเย็นไหมฮะ เย็นนะครับวันนี้ฝนตกต้อนรับเราเลยพอตอนเย็นมานี่อากาศเย็นสบายลมพัดเย็นเลยนะฮะก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับมาสนุกกันนะครับวันนี้เราขนเพลงมา สนุกทั้งนั้นเลยนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับกับ True Fantasia นะฮะก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับ ถ้าใคร มีพื้นที่นะฮะเต้นได้นะครับผมโยกได้นะฮะพี่คนเสื้อดำนี่สุดยอดมากเลยนะฮะ รู้ไหมครับ เขามาเต็มตั้งแต่เพลงแรกเลยนะฮะ รู้ไหมฮะว่าทำแบบนี้นี่ศิลปินยิ่งรักเลยนะฮะ นะฮะนั่นไง นะฮะถ้าอยากให้ศิลปินรักนะครับผมต้องออกมาเต้นให้ศิลปินเขาชื่นใจนะฮะโอเคไหมครับ โอเคเปล่า บนรถไฟฟ้าโอเคไหมครับ โอเคนะ โอเค อยากได้อะไรจ๊ะ ฮะว่าไง ร้อน แม่ ผมก็เพิ่งรู้นะครับแฟนคลับสมัยนี้นี่เขาชอบแบบนี้นะฮะ รู้งี้ผมจะได้ตัดเอากรรไกรตัดเสื้อมาก่อน ไม่ต้องร้องแล้วเพลงกับตัดเสื้อแล้วก็ถอดเสื้อก็พอ นะ ฮะ อะไรนะครับ มีกรรไกรด้วย ไอ้นี่มาดูคอนเสิร์ตหรือมาทำอะไรครับ อ่านี่ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับเล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับผมถ้าเจอผมที่ไหนเนี่ยปะแป้งได้เลยนะฮะ อยากให้สนุกจริงๆนะครับผมเพลงต่อไปเนี่ย ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับลุกขึ้นมาแล้วก็โยกตามหรือว่าเต้นด้วยได้ก็ได้นะฮะ ไปฟังเลยครับผมเพราะเธอคนเดียวฮะ